โอเคครับวันนี้ก็ รอบที่3แล้วที่ไลฟ์ เดี๋ยวจะบอกว่า คือแบบ นะ มันไม่ค่อยดีเนาะ คือตอนนี้เน็ตผมมันไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่า ภาพมันจะกระตุกหรืออะไรหรือเปล่า ดูแป๊บ โอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลย น่าจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับ มาเริ่มเลยดีกว่า ก็วันนี้เราก็จะมาฟาร์มของไอดีไก่นี่แหละ โอเค มาเริ่มกันเลย แป๊บนะครับผมขอดู stream ก่อนว่าได้หรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมไม่ได้นี่ ฮัลโหล โอเค ได้แล้วเล่นเลย ปึ้งกว้างปึ้งกว้าง โอเคเกาะวอลเลย์บอล เกาะมวยเกาะอัศมวย ต่อไปก็เกาะไข่ โดดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปต่อเลยจ้า ยิงหนังสเต็ก
ไปนอนที่ตัวเอง
โอเคได้อยู่ เกาะไข่ต่อ แล้วมาเกาะอันตรายปุ๊บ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  โดดดึง ปุ่มลูกไฟ ยิงหนังสเต็ก
แต่หมาจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนหมามานะ
เกาะไข่ เกาะมวยเกาะอัศมวย ก็เกาะอันตราย ปึ๊บ ปรับ เอ๊ะทำไมตอนนี้เน็ตมันไม่เสถียรนี่ ไม่รู้จะยิงไปก่อนแล้ว ไปปิ้ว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 เกาะสมวย ลาดเบอรี่ต่อ โชเด โชเด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บพุ่งไป ว้าย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไปเด้ ว้ายชนไปหนึ่ง โอ้ยทันพอดีเป๊ะ โชเดหนึ่งโชเดสองโชเดสามโชเด โช ปุ่ม พอดูได้หรือเปล่าเอ่ย อย่างน้อยก็ไม่ตกแรงนะ อันนี้ก็สำรวจกิวเนาะ โอเค เช็คชื่อก่อน เรามาสำรวจ โป๊ะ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  โอ้ย ไม่เสถียรอีกแล้วงั้นหรือ หนานี้ ได้ไหมเอ่ยตอนนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ทีเถิดได้ทีเถิด โอเคไม่ได้แย่มาก พอดูได้กันเนอะ ตอนนี้ก็รอรี เดซิโยบาคานะ เจ้าแห่งการแข่งขันอู้ได้90,000อู้ได้พอดีเลยนี่ โอเค ได้ตั๋วอยู่ กูจะไม่ได้ตั๋วซะอีก ไอ้โอเว่นพาร์ท เก็บมันนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งั้น ดูกาชาหน่อย 1,900ใช่ไหม
ยังยืนยันคำเดิม
เป็น 3,000 เดี๋ยวผมว่าผมเอาไปสุ่มสมบัติดีกว่า เผื่อจะได้สมบัติใหม่บ้าง โอ้โห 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 บอกเลยว่าเกมนี้อวยไก่จัด
ซื้อกลับมากิน
โอ้ ของเยอะ ของเยอะเลยนี่ โอ้ กิจกรรมเสร็จอีก สวยจ้า ถือว่าสมบัติเราก็ได้มาเยอะอยู่ งั้นเดี๋ยวเราอัพเลยก็ได้นะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวอัพนี้เลย บูมแมลง
เลี้ยงแมวเนี่ย
น้ำผลไม้ โอ้โห เวลเท่าไหร่เนี่ย 3แล้ว
ดื้อชิบหาย
5ไหม 5อยู่ ถั่วลันเตา 3 สวยนะ แต่จริงผมอยากได้ดาบบ้างนะ มันโกงกว่า แล้วก็แอปเปิ้ล ผมว่าเอาน้ำผลไม้แทนดีกว่า สนามแข่ง นี่ผมว่า เอาน้ำแทนหนังสติ๊กแล้วกัน เพราะว่ามันเวลเยอะกว่านะ ส่วนเครื่องยนต์นี่เราก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะ กดวิ่งเลย
ไปอยู่วัดไหม
ไปจ้า โอเค นี่เกาะวอลเลย์บอล
หรือกลับไปอยู่กระดานป้าเหมือนเดิมไหมมึงอะ
เกาะอัศมวย แล้วก็เกาะไข่ แต่เจอเกาะอันตรายก่อนแล้วก็ต้องผ่านไปนะจ๊ะ โดดไม่ได้เยลลี่หมี ลุงอีก มันน่าหัวไล่ อุ๊ย เน็ต นะนี้ เน็ตมันกากขนาดนั้นเลยเหรอ เน็ตผมก็ไม่ได้กากนะ ปึ๊บ ตมเกาะไข่ถูกแล้ว อันนี้เราก็ต้องปึ๊บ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 โอเค มูลาเบอรี่ต่อ อุ๊ย เอ้า ไม่โดนเฉย โชเดะไป โชเดะอีก โชเดะอีกรอบ โชตึง ชึง ชึงโต๊ะ
มันไม่เห็นเหมือนมือถือเลยอ่ะ อย่าสิ จะจับเหรอ อย่าปล่อยนะ ฉันมือเปื้อน
เดี๋ยวตอน bonus time เรา184ล้านปั๊บปกติอะ เดี๋ยวเรามารอ
มันไม่เห็นเหมือนมือถือ
ดูตอน bonus time กัน นะครับทุก คน
ปล่อยนะ ฉันมือเปื้อนอะรู้
ว่ามันจะเพิ่มหรือ ไม่เพิ่ม ว้าย เอ้า คือ bonus time ไม่ได้โอ้โห เฉยเลย ไม่เข้าใจ ว่าทำไม ต้องเป็นแบบนี้ ด้วย จริงไหม ไอหุ่นยนต์มันหุ่นยนต์ปะวะไม่รู้เหมือนกัน ต่อเลยจ้า โอ้โหจริงๆถ้าเราขึ้น bonus time เราน่าจะได้อยู่
ไปนอนที่ตัวเอง
โอเค บนต้นไม้พันปีเหรอ กิจกรรมอะไรเสร็จอีกแล้วเนี่ย อันดับหนึ่งเฉย โอ้แต่ดูคนเล่นสิ อย่างเยอะเลย สวนสนุกแห่งความทรงจำถ่ายรูปไปดิ งั้นเดี๋ยววันนี้เอาไว้พอแค่นี้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่า น่าจะอัดเป็นคลิปดี